ครับแล้วทุกคนก็ต้องขอการที่ช่วยทุกคนนะผมอยู่ที่ Honkai Star Rail ก็ไหนก็ไหนทุกคน กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วกิจกรรม เปลวแสงประกายดาว let's go ก็เป็นกิจกรรม ให้ยืมตัวมาได้หนึ่งคนเนาะอันนี้ก็ตัวแรกก็เป็น ไฟไฟกับ นักเรียนทางทุกคนเนาะ ก็สองเนี่ยตัวละครแจกฟรีถ้าเกิดผิดน่าเป็น E 0ใช่ไหม ใช่ E ก็ เบรกเอฟเฟกโอเคโอเค not bad ผมมาใช้ทีม full ก่อนเนาะทีม full ไปเลยนะแล้วทีมฟรีก่อนทีมฟรีก่อนอ่ะทีมฟรีก่อน นี่ทีมฟรีก่อนนี่ทีมฟรีฟรีจ๋าเลยไป คือถ้าคุณเปิดไฟฟ้าด้วยการแล้วก็กิจกรรมก่อนก็แจกกันเกิลใช่ไหม มันก็ฟรีอ่ะถือว่าฟรีเลยอ่ะ MC ก็ฟรี เล่นทีมฟรีของคนนี้ทีมฟรีเลย ผมเล่นทีม full ของผมคือแบบมีลุงเหมยมีลุงเหมยมาแทนเปร่าแล้วแบบตัวละครของผมหมดเลย น่าจะสุดโหดกว่า ค่าไฟ E1 มันต้อง range stack ไงแต่อันนี้ไม่ต้องอะไรอันนี้มันค่าเบรกใช่ปะ อันนี้คือถ้าเกิดเบรกได้อะเพื่อใช่ป่าวะนะไม่ใช่นะ อันนี้เท่าจุดอ่อนเท่าจุดอ่อนใช่เบรกน่าจะได้ใช้100%
まだ立ち上がりますか？捕獲
แล้วก็
愉快な反撃の時間です。
ตีฟรี เร่งใช้ขึ้นมาตีฟรีต่อฟื้นฟูพลังงานด้วย พลังงานไม่พลังงานฟูแต้ม skill ลิ้นพงลิ้นพันหมดสุด คือไฟฟ้านี่เอามาขายไฟคนนี้เอามาขายไฟเลยให้แบบรีบเปิดนะ เสียดายของ เปิดเถอะพี่ เปิดไป สา แล้วคลิปก่อนผมบอกว่ากรังเกิลอ่ะเชสเซตของกรังเกิลเอาไปใส่ให้พวก support ดีกว่าใช่ทุกคนใส่ให้ support ดีกว่ามากก็ขอบคุณเขามากนะครับที่บอก คือที่ผมไม่มีที่ผมไม่ใส่เซตพวกเบรกเอฟเฟกกับ speed หรือว่าพวกเซต speed เพราะว่าผมมีเซตใส่จริงๆก็ขอบคุณเขามากครับที่บอกผมจะได้ลองเปลี่ยนเซตไปฟ้าเซตใหม่ให้กรังเกิลด้วย จะได้เน้นไปทางเบรกกับ speed เลยก็จริงแจ๋วขอบคุณมากนะครับ Good job เพราะว่าผมไปลองอ่านเฮียทุกคนเซตที่ผมใส่ไอ้
愉快な反撃の時間。
ว่าเชื่อว่าไอ้เซตนั้นมันทับกันเว้ย มันไม่สามารถใช้ใส่พร้อมกันได้มันทับกันใส่ตัวเดียวก็พอแล้วก็โอเค พร้อมเปลี่ยนละไม่ได้พร้อมเปลี่ยนหรอกพร้อมหาเซตใหม่ละ จิโก้
上がりますか？
ไฟว่ามันเนี่ยเลือดอย่างรู้อ่ะ นี่ได้อยู่ โอเคนี่มันคือ ใช่ไป ไปโอเคไม่เบรกไม่เป็นไรแต่โอ้โหเจ็บ ไปโอ้โห ไป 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 ไฟผมว่าไม่น่ารอดยากถ้าเกิด
愉快な反撃の時間です。
อาเจจิอ่านนะตีมาน่ารอดยากมากจริง เสกใหม่แล้วตายกินเลยว่าละ คือเรื่องเอาต้นคนมันไม่มียากนี่แหละคือตัวละครมันไม่บัฟ การันคือมันได้ปลดปล่องให้ งั้นก็ต้องให้การันเกอร์เป็น DPS หลักทุกคน
おや。
เอาไป หนึ่งไป น่าจะไหวแต่เบรกน่าจะไม่แรงพอไม่จะไม่แรงพอน่าจะขึ้น2-3 แสนแหละแต่ไม่ได้แรงพอ ไม่ตาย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  คือ auto ข้อเสียของคนคือบอทมันไม่ได้แบบเปิดปล่องให้อ่ะนั่นแหละข้อเสียของ auto ผมได้ไปเรื่อยเนี่ย
愉快な
เพื่อนทุกคนเพื่อนไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วพอละ มันก็สวย เซ็งไว้ต่อไม่เป็นไร เบรกไป ถ้าเกิดกำลังก็จะตีโคตรแรงบอกเลย ดีมก็ไป จริงเนี่ยคือคนอ่อนคนคือแพ้แล้วนี่คือแพ้ ไม่ได้แค่ S ไม่ถึง S น่าจะ A มากกว่า
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
คือถ้าทุกคนเล่นมือนะหัวนะเล่นมือแล้วแบบเล่นคลองเล่นไฟดีแล้วก็เก็บการันเกอร์ไว้ดีผ่านแน่ๆการันตีผ่านชัวร์ๆ แต่ผมเปิด auto ไงผมไม่เกี่ยวบังคับ เดี๋ยวเธอหมดแล้วคนได้ประมาณ B มันก็ A B ก็ A
おや。
ถ้าเกิดเล่นทีมฟรี ต้องคุมมือเองแต่ถ้าเกิดเล่นทีมแบบ full ผมเปิดไฟผมว่า auto ได้เพราะผมเล่น auto ผ่านมาแล้วจะ SS จำผิดนะ แล้วบอทมันเล็งมั่วทุกคนใช่บอทมันเล็งมั่ว จริงๆควรเล็งตรงที่แบบเบรกจะแตกแล้วมันก็เล็งนะก็ถือว่าเจ๋งแจ๋วดี หมดละน่าจะ B ไม่ก็ A แหละใช่แหละถูกแล้วไม่มีอะไรต่อละ บัฟไปก็มีแหละหมดเทิร์นจบ ได้ B จริงด้วยอ่ะครับผมต้องลองทีมฟูนะคือผมไม่เกียจกดมือไปจริงๆขี้เกียจจริงๆสำหรับคนขี้เกียจนะผมไม่เกียจกดผมเป็นคนที่ขี้เกียจกดแบบมือมาก ถ้าไม่ใช่แบบอะไรที่ต้องพยายามจริงๆอ่ะผมจะไม่กดพวกไอ้ พาโลอะไอ้หมวดพาโลที่ผมเล่นไปกับไอ้ นั่นนะโฟร์เทนฮอลใช่ป่ะ พวกนั้นคือแบบ กดมือหนุกกว่า จริงจังอ่ะ แล้ว full team นะของผมหมดเลย full team ไปเลยไป แล้วผมก็มีแผนที่จะลองไฟฟ้ากับเรียนกลับมาใช้เบอร์ไฟฟ้า E6 เนาะไม่ง่ายๆทุกคนสบายสบาย ปาไป ตีไป เตะไป สองคนนะ คนละอีกหกเซตเซตแป๊บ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 นึงเซตแป๊บนึงโอเคไป คือทีมก่อนมันไม่เร็วเลยทุกคนทีมก่อนไม่เร็วขนาดนี้ ก็คือเบลล่ายังไม่ได้เธอเลยไปละ ผมขออนุญาตเซตเลย คินุทาเมนิโอยาซิคุ แป๊ก แป๊ก เทนฟรีใช่เขาเบรกไปมันเลยทับกันแบบนี้400,000กว่า ไป แล้วสิขึ้น นี่คิดดูทำไม่นี่ เวลาสิขึ้น ไปไหลต่อไปไป เปิดผมก็แบบเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ให้ไฟไหลไหลไป นี่จริงๆอ่ะ ขนาดเหมือนยังไม่มีอันตีนะถ้าเหมือนมีอันตีหมดเลย อย่างนี้เยอะ คอร์บสตาโต ไป อาริเนต ไป อันตีมาเลย น่าจะขึ้น600,000ถึง800,000ได้เลยผมเคยลองอยู่ เมื่อสิขึ้น เบรกไป บัตเตอร์เมดิกบัตเตอร์เมดิกมาวาวุ่นนี้วาวุ่นแล้ว เบรกอีกเอาไปเทิร์นฟรีอีก เมื่อสิขึ้น720,000 780,000แต่ก็ลังว่าตาย โครบสตาโต ถ้าเกิดมีมาอีกได้ขึ้น8-9 แสนเลยทีเดียว จริงนะจริงแจ๋ว เมื่อสิขึ้น ไป อีคินิทามินี เมียสคิด ไป830,000อีคินิทามินี กับบุมหมุนไปไหนไม่เป็นไรชิลชิล ตายเรียบร้อย170,000สวัสดีครับพี่เจดี รอบก่อนที่ผมไม่หนักเลย เอาคืนไม่รอบนี้ โดดเตะไปโอเค เราให้มันตีเรามา อาชีพเป็นบโช แปะเป๊ก ก็ผมจะมาแปะก่อนเพื่อเอาล้างโลกของจริงๆออก ไป เป๊ก ความพลังนิดนึงโอเค มือสิคิด เป๊ก ใช่หลบเบรกเรือเบรกไว้วันนี้ถือว่าดีละ เจ๋งแจ๋ว เพิ่ม damage ให้โอเค
風に吹き落とされる。
มีกินอีกินทาไม่ดี1,200,000สองเป้าโอเคโอเค เมสคิด1,100,000สองเป้าโอเคโอเคโอเค อีกินทาไม่ดี900,000เป้าเดียวโอเคไปมาเรื่อยๆ damage แรงขึ้นโอเคโอเคเจ๋งแจ๋วหนุ่มเอชั่นไปต่อตาแล้วคนน่าจะ900,000เหมือนเดิม480,000โอเคโอเค ทุกคน S S ชนะแบบสมบูรณ์แบบจบเลย เจ๋งแจ๋ว แล้วก็จะให้ดู stat ทุกคนเนาะตัวละครของผมเลย speed 142 base effect 279.8เนาะก็280อะไรปัดขึ้น ประมาณนี้ทุกคน Attack แค่2,400จริงๆคือแฟตผมมันไปลงอัพอะไรนั่นเยอะไปทุกคนไอ้อันนี้ break effect เยอะซึ่ง Attack ไม่ค่อยมี จริงๆเป็นที่หน่อยว่าจะเป็นแบบ break effect กระจายเลย เนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะผมจะหา อันดีๆมาอีก ต้องหาผมจะหาสองนี้ใหม่ฮะแล้วก็หาไอ้อันนี้ใหม่ หมวกใหม่ใช่หาหมวกใหม่ Endurance 3คนเนาะ180โล Endurance 3ประมาณนั้นทั่วผมดูดีมากเลยนะนึกดูเด็ดเลย ทุกคนจริงแจ๋วมาก ประมาณนี้ MC 447ทุกคนเนาะอ่ะฮะ Break Effect 211 ไรโคเป็นของเมลเลียนออเดอร์พาสถ้าเกิดขัด5ก็น่าจะ240ป่ะน่าจะ240ประมาณนี้อัปเดตหมดแล้วไม่หมดตัวอัพไม่อัพแค่บางอันที่แบบไม่ได้ใช้เนาะบิวดี้ก็เป็น4อันนี้ Watchmaker Master of Gym ทุกคนปะอันนี้ประมาณนี้ Endurance 6ทุกคนแล้วก็ Character 417เท่ากับ MC ประมาณนี้ ไรโคนประจำตัว อัพที่จะเป็นหมดแล้วลิริกเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเซต เดี๋ยวจะไปฟาร์มเซต2 speed ไม่2 speed กับ2เบรกไม่ก็4เบรกหมดเลยไม่ก็4 speed เลยประมาณนั้น Endurance 6เช่นกัน รุ่นเหมย4 speed 142ทุกคนเบรก160พอดีแล้วไลโคบิโนตุพาส ประมาณนี้ดีก็2เบรก2ไอ speed ประมาณนี้ทุกคนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ Endurance 1โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ทุกคนก็ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม